ก็สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNKChannel
กับพี่ดา
มาอีกแล้ว
ก็วันนี้นะผมก็มีเกมสนุกสนุกมาผมมาเล่นนะผมเป็นแนวครอบครัวเลยวันนี้นะผมจะชวนกันมาเล่นนะผมเป็นเกมเกี่ยวกับไข่นะผม
เกี่ยวกับการกิน
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่เล่าก็มันต้องมีคนแพ้ไงพี่นุ้ย
อ๋อใช่วันนี้นะคะเราจะเป็นกาอุ้มไข่
เฮ้ยกาหวงไข่
นั่นแหละกาหวงไข่อ่ะ
เออนั่นแหละนะครับกติกามีอยู่ว่ายังไงพี่นุ้ย
กติกาไม่อยู่ว่าใครทำไข่แตกมากที่สุด
มันจะทำไข่แตกยังไงอะ
เอ้าเราจะถือไข่แบบนี้
ใช่
แล้วเราก็จะขึ้นมาอยู่บน
บันได
บันได
โอ้โหบันไดแล้ว
บันได
อ๋อบันไดนะฮะ
ขึ้นไปอยู่บนบันได
อ่า
เราก็ถือไข่
แล้วเราก็จะกระโจนลงมาครับผม
แล้วเราก็โดดลงมาพร้อมไข่
ถ้าใครทำไข่แตก
เยอะที่สุด
เยอะที่สุด
มีการลงโทษนะผมวันนี้ก็ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะมีหมิ่นหม้อนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะ
หมิ่นหม้อบ้านพี่กดมาเรียกหมิ่นหม้อ
มิ่นหม้อ ไอ้ขมิ้นหม้อนั่นแหละไอ้ที่ทาน
ตูดหม้อที่มันเป็นดำๆอะ
หมิ่น
เออ
ก็เขาเรียกหมิ่นนะแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
ฮะ อ๋อไม่ต้อง
ไปกินที่ร้าน
ไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่
ต้องกิน
อ่า
คือต้องกินเหมือนปกติอะ
ต้องนั่งกินอะ
อ๋อถ้าถ้าใครทำไข่แตกเยอะที่สุดคนนั้นต้องทาหน้าดำไปกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ แต่แต่นะผมคือถ้าอายก็รีบกินนะผมคือต้องรีบกินให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบเดินออกจากร้านให้เร็วที่สุด
ใช่
อ่าอันนี้มึงแข่งกันสองคน
สาม
สาม
ฮะ
สาม
สาม
สามสามมีใครอ่ะน้องตัดด้วยโอเค
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮะ
คนถ่าย
แกได้แง่ด้วย
ฮะโอ้โหเอาช่องดังไปถ่ายด้วยไงเนี่ย
แล้วน้องตัดอะน้องตัดเล่นไหม
เล่นลูกชนะ
ตัดต้องชนะแน่เลย
นี่ อ่าโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องทำยังไงพี่นุ้ยเตรียมตัวเลย
ใช่เตรียมตัวก่อนเลยคนแรก
อ่าอันดับแรก
ช่องพี่นุ้ยไง
ฮะ
เล็ก
พี่กดก่อน
เล็กตามโต
จริงๆอ่ะ
พี่นุ้ยพี่แคะแล้วพี่กด
ไม่ใช่
จริงๆอ่ะพี่กดต้องเป็นคนโดดก่อน
ใช่เพราะพี่นุ้ยจะเป็นคนถ่าย
พี่กด เดี๋ยวเดี๋ยว พี่กดเป็นเจ้าของช่องแล้วก็เป็นผู้ชายด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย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 พี่กดอะไรนะ
ไม่ใช่
ไม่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 อย่างนั้นไม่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 
อันนี้เขาใส่ซ้อนมาเฉยๆอันนี้มันของน้องตั๊ดเนี่ยอันนี้มันของน้อง
เออนะครับพี่กดนะ มันเออมันต้องยกถาดเฉยๆนะครับเพราะว่าเป็นถาดแบบนี้อย่างเดียวนะครับนี่เป็นถาดแบบนี้อย่างเดียว
โอ้ไม่ขี้ขี้โกง
อ่ะ
ก็นี่นะผมวิธีใครวิธีมันนะไม่ยืนยืนมากสูง
อันนี้เป็นเทคนิคแล้วกัน
มันจะโค่นนะครับผมเรื่องของเรื่องบันไดมันไม่หนึ่งสองสาม
โอเค นี่นะครับแตกหรือเปล่าพี่กด แตกไหม
แตกใบเดียว
แตก
แตกกี่ลูก
แตกลูกเดียว
ไม่ต้องต้องกรรมการต้องเช็คก่อนนะครับเช็คก่อนลากมา
มามา
นะพี่นุ้ย แตกกี่ลูก
แตกแตกแตก
หนึ่งลูกสองลูก
สองลูกสองลูก
นะ สองลูกสองลูกฮะ
สาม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 
สามโอ้สาม สาม โอเคสามลูกนะ จุกเลยนะครับพี่กดบอกจุกนะครับจุกไหนพี่กดไหนดูจุกตรงไหน สำออยเปล่าไหนเปิดมาดูดิ โอ้นะครับผมก็
แค่อยากเอาไข่เข้าไปไว้กระแทก
กี่กี่ลูกพี่นุ้ยสรุปกี่ลูกสามนะก็นี่นะครับแค่แงะไม่ต้องเลือกนะครับพี่กดนะครับเอ่อสามลูกนะครับแค่แงะจะทำให้ไม่แตกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่านะครับเราไม่ลีลาอยู่แล้วเลือกก็ไม่เลือกไปนะครับ
สาม
ถ้าไม่มีคนจับ
พี่ พี่นุ้ยพี่นุ้ยก็กลัวพี่นุ้ยจะแตกเยอะ
แค่แซงแงะนะ ดูนะไม่ยากนะ ไม่ยากนะ นี่นะ
เฮ้ย
ฮะ พี่หนู มันจะใช่หรือ
ได้อ้าว
เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียวเสียว เมื่อกี้พี่กดทำยังไงวะ
โอ้
อ๋อ
เสื้อเสื้อหก
เฮ้ย ล่วงไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูอย่าเพิ่งเด้อ เอาครับผมโดดนะครับ โดด
ดำดำ
ก็สรุปรู้รู้รู้สรุปรู้แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าลูกนะครับผม
อ้าว
มันไม่แน่หรอกพี่นุ้ยยังเป็นหกลูกก็ได้นะครับ
ใช่เหรอ
นี่นะครับพี่นุ้ยนะครับเตรียมแล้วไข่ เต็มทุกช่องหรือเปล่าเนี่ย
เต็มทุกช่องเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเราจะดูกันว่า พี่นุ้ยหรือพี่กดหรือแค่ใจแงะ
หก หกลูก
ไม่ใช่
พี่กดรอดไปแล้วไอ้ห่าไส้
พี่กดแม่งได้สามลูก
นี่นะครับขึ้นแล้วนะขึ้นแล้ว อ่าถ้าไข่ร่วงนะครับแตกก็ถือว่านับด้วย
แตกเยอะนะ กินหน้าอีด้าดำนะ
นี่นะอันนี้เราก็จะถอยออกมาไกลๆนะเก็บกล้องไกลๆแล้วกันนี่ดูพี่นุ้ยเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อากาศอาการข้างบนเป็นไง
กลัวมันโค่นอะ
อ่ากลัวบันไดโค่นนะครับเหมือนแค่แงะนะกลัวบันไดโค่น
หนูจับไว้
โอเค
ลุงได้จับไว้
หนึ่ง เอายัง สาม
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
ไอ้กูไม่
เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไม่แตกเลย
นี่นะคะพี่นุ้ยรอด
อัน รอดนะครับว่าลูกเดียวเป็นไปได้ไง
บอกว่าลูกเดียวเนี่ยเนี่ย
นะครับ
มันแค่
แล้วล้าว
แน่เลขแค่เล้าๆด้วย
โอ้โหแสดงว่าแค่ไส้แงะนี่ตัวใหญ่ นะครับ
ไม่ใช่ลงผิดลงอย่างนี้ไง
โอ้โห ก็เอา
มันแล้วมันกระแทกไง
เอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วกันพี่นุ้ยสนุกแล้วมาเล่นแค่นี้แหละพอเนาะ
น้องนัทบอกอยากลอง
ไม่ต้อง ไม่ต้องฮะ
น้องตันน่ะรอน่ะ
อยากจะเล่นมั่งเหรอ
ให้ตาให้คิดชวนตา ขึ้นไปอยู่บนโน้น
โอเคเอาไป อันนี้น้องตั๊ดก็จะเล่นด้วยใช่ไหมน้องตั๊ด
ใช่
เอากี่ลูกลูกลูกเอาห้าลูกพอนะ ห้าลูกโอเคนะครับน้องตั๊ดนะครับตัวน้อยนะครับก็เอาห้าลูกพอนะครับ
ห้าลูกพอ
เดี๋ยวแค่แงะจะเป็นคน
เดี๋ยวจะ
วางให้แล้วกัน
เอาหกเอาหกลูกเอาหกลูก
หกลูกเลยเหรอ นะครับน้องตั๊ดโอเคไหม
เนี่ย นี่เอานี่เอานี้ไว้
ถ้าน้องตั๊ดทำแตกหกลูกน้องตั๊ดต้องน้องตั๊ดต้องทาหน้าดำด้วยนะลูก
ทาหน้าดำแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ
โอเคไหม นี่นะครับ
นี่ต้องโอเคกับกล้องโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคนะครับไปขึ้นไปขึ้นบันไดไม่ต้องยกไปเต้เดี๋ยวเขาส่งให้เอาหันบันไดหันบันไดเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตั๊ดเอาสองขั้นพอ
อ่าไป ไป
นี่มาขึ้นข้างนี้ลูกขึ้นข้างนี้ ขึ้นไปยืนก่อนพร้อมกระโดด โอ้โหนี่นะครับดูกระโดดอย่างเข้มเข้มแข็งว่องไวนะครับ
นี่ไง
สองขั้นขึ้นไปหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งสองแค่นั้นพอหันมาหันมางี้
แค่นี้พอหันหน้ามา
อ้าวถือถือถาดไข่ เอาแล้วนะครับน้องตั๊ดนะครับกลัวที่ไหนเอาถือถาดไข่เอาถือเอาถือเอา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 ยังไงลูก พร้อมยัง หนึ่ง
เดี๋ยว
เอายัง
ยืนดีๆถือไข่ดีๆนะ
ยืนก่อน หนึ่ง สองสามโอเค ว้า
เฮ้ยไม่แตกเลย ไม่แตกเลย
เฮ้ย ไม่แตกเหรอ
ไม่แตกเลยไม่แตก
ไม่แตกเลย
แตกลูกเดียว
ฮะ
แตกลูก
แตกลูกเดียวนะครับผมก็กะจะให้น้องในตั๊ดทำแตกหกลูกนะครับ ไม่แตกนะครับแตกลูกเดียวนะครับเก่งมาก
ก็วันนี้นะคะคนที่จะต้องทาหน้าดำ ไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่นก็คือ
พี่กด
พี่กด
ไม่ใช่
อ้าว พี่กดเป็นเจ้าของช่องไม่ใช่ไงวะ
ไม่ไม่ไม่กติกาคือกติกาไง
เออ
อะไรนะ
กติกาคือกติกา
โอเค
วันนี้พี่กดไม่กินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
วันนี้พี่กดไม่กินก๋วยเตี๋ยว
พี่กด
กินข้าวอุ้ย
โอ้
เอาสามแตก
อ้าวทำแตกกี่ลูกทำแตกกี่ลูก
เป็นลูกเดียว
ฮะ
ลูกเดียว
สี่ลูกเป็นสี่แล้ว
เวรกรรมนะครับสี่ลูก
เท่ากันแล้วเหลืออีกลูกเดียว
เอาแตกก็ไม่เท่านะครับ
ลูกเดียวใจเย็น
อ่ากติกาก็เป็นกติกาแหละ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูนะคะแคะแซงแงะนะคะกินก๋วยเตี๋ยวตอนหน้าดำๆจะมีคนจำได้หรือเปล่านะคะทุกคน
น่าน่าจะจำได้แหละ
ใช่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้ว นะเดี๋ยวเราจะไปดู หน้าดำที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
ทุกคน
อะไร
ต้องการกับให้พี่แคะไปแข่งกินก๋วยเตี๋ยวกับตั๊ดใครจะชนะให้รางวัลกลับบ้าน
ก็ คนที่โดนลงโทษอ่ะก็มีโอกาสเลือกร้านเองก็แล้วกันนะพี่นุ้ย
อ๋อเออเลือกเลยจะไปร้านไหนก็เชิญตามสบาย
อ่าเราจะไปร้านเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับผม
เขาเปิดหรือเปล่าเลือกอย่างดีเนี่ยร้านเขาเปิดไหม
ไม่รู้แหละนะครับก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอันนี้นะครับก็ อร่อยนะครับแค่แง่ก็เลือกไปแล้วกันนะครับไหนๆก็หน้าดำแล้วแล้วก็เลือกเอาที่มัน อร่อยก็แล้วกันใช่ไหมน้องตั๊ด
จะได้จะได้ไม่เสียเที่ยว
ใช่
ว้าว
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนี่เลย
โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ร้านเปิดซะด้วย
<laughs> เฮ้ยยังไม่มีคน
เฮ้ยรีบมานี่ถึงว่าเลือกร้านที่ไม่มีคน
เอ้ยมันจะเที่ยงแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่จะเที่ยงหรือเวลาเที่ยงแล้วคนมันจะเยอะจะถ่ายลำบาก
ก็นี่นะครับถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมรสเด็ดอร่อยไม่ต้องปรุงนะครับไม่ปรุงก็เรื่องของแกนะครับใครไม่ปรุงก็นะครับแต่ก็แค่แง่ก็ปรุงนะครับผมว่าจริงๆแล้วกินเผ็ดไม่ได้แหละนะครับก็ อันนี้เราก็จะไปกินกันเลยใช่ไหมพี่นุ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวอะไรพี่กด
ไม่ได้
ฮะ อ๋อก็ไม่เป็นไรกติกาคือกติกานะครับแค่แง่มันสบายสบายอยู่แล้วขอทาเองได้ไหม โอ้โหรอยมันกระหย่ำตะกะยี่นี่พี่นุ้ยดู ดูพี่กด โอ้โห
ไปครั้งเดียวไปครั้งเดียว
ฮะ
ไปครั้งเดียว
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนอนนอนไอ้ยี่มันมีแต่ถ่านเนี่ยไอ้กด ดำไหม โอ้โหแค่นี้มึงยังไม่พอใจเหรอ อือหือ ไอ้เว ไม่ให้กูกินก๋วยเตี๋ยวเลยไง โอ้โหนะครับก็คนแพ้นะครับก็ต้องยอมรับสภาพก็แล้วกันนะครับไม่เป็นไรนะครับก็อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับที่ใครที่มันที่ใครที่มันเลยกด ครับมีน้ำตกอะไรบ้างครับหมูเนื้อ
หมูเนื้อจ้ะ
หมูหมูอย่างเดียว
เนื้อด้วยจ้ะ
เนื้อก็มีนะครับผมก็ใครอยากกินอะไรก็สั่งนะครับไม่ยากนะครับ
ตามบี
วันเดียวก็นึกว่าของการพนัน
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ก็นี่นะครับผมมาแล้ว ก็หน้าดำนะครับก็หน้าดำก็ต้องกินก่อนนะครับรีบกินแล้วก็รีบไปนะครับรีบกินแล้วก็รีบไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะมาเยอะนะครับ พี่กด มือมืออาการเหมือนหิวอ่ะ
ถ้าถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วทำไมไม่ทาหน้าดำอย่างเขาวะ
อ้าวไม่ได้แพ้ไง
อ้าวเขาบอกว่าใครแพ้ได้กิน
ไม่เป็นไรก็คนแพ้ไง ที่ใครที่มันนะครับก็ต้องมีอีกแหละพี่นุ้ย ต้องมีล้างล้างหน้ากันบ้าง เหมือนมึงหิวอ่ะ
เออ
โอ้โห อาทิตย์เลยเหรอ สิวขึ้นเลย ฮะสิวขึ้นไม่ต้องกลัวนะพี่แค่แงะขายสบู่แล้วนะขายสบู่มิ้นเบอร์รี่โซฟ
น้องตั๊ด เป็นไงลูกอร่อยไหม คนโอ้โห กินตะเกียบ ตะเกียบก็กินข้างเดียวเขี่ยขึ้นข้างเดียว
เออดีเอาเก็บไว้ข้างนึง
โอ้โห โอ้โห น้องตั๊ดกินอะไรกินเส้นอะไรลูก
เหลือง
เส้นเหลือง มีเหลือง
เรียกมีเหลืองลูก อือหืออร่อยไม่ต้องปรุงนะครับผม ก็
เออเออคนนี้ไม่ค่อยอร่อยอะดูนี่นี่นี่
ฮะ
อร่อยอยู่นี่นี่
ก็ใครนะครับ อยากชิมหรือว่าอยากลองนะครับว่าร้านอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้อยู่ที่ไหนพี่นุ้ย
บ้านคนเหนือ
บ้านคนเหนือ
ตรงใกล้ๆโรงเรียนคนที
หน้าโรงเรียนคนทีนะครับก็ใครอยากมานะครับก็มาชิมได้เลยนะครับอร่อย
ใช่ นี่
ว้าว
เย็นตาโฟมาแล้วเย็นตาโฟของพี่นุ้ย
อันนี้อันนี้ใครสั่ง
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
พี่นุ้ยเหรอ
ใช่
อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
เกี๊ยวเกี๊ยว อ้าว ไม่สั่งกันแล้วทำไมแย่งกินแล้วน่ะ
ลองไงลองว่ากรอบจริงๆนะกรอบ
ดูคนไม่อยากกินอะ
ด้วยหน้าขาวเลยกินสองคนเลยนะ
ก็เฮ้ยกูกูปิดเองปิดเองปิดเองไอ้
ผมก็นี่
ไป มสี่ ก็นี่นะครับผมวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะครับเมื่อกี้มึงขยี้กูแบบนี้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ฝากเอาไว้ก่อนนะครับก็ใครนะครับสนใจนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับน้ำตกน้ำตกหมูรวมหมูตับลูกชิ้นหมู น้ำตกเนื้อเปื่อยนะครับผมเนื้อเปื่อยรวมนะครับเนื้อเปื่อยเนื้อตับลูกชิ้นเนื้อ
แล้วน้ำตกของร้านนะ
น้ำตกของร้านเดี๋ยวมึงค่อยไปกับกูนะ
ได้ไหม
เดี๋ยวพี่กดต้องไปกับพี่แค่นะครับผมเย็นตาโฟเกี๊ยวกรอบเกาเหลาหมูนะครับผมก็ราคาสี่สิบบาทตอนนี้หมูแพงมากๆก็ยังอยู่ราคาเดิมนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกี๊ยวกรอบนะครับผมเจ้าของร้านนะครับบอกว่าใจดีมากๆนะครับก็แถมเกี๊ยวให้ด้วยเมื่อกี้นะครับเกี๊ยวเหนียวไหมพี่กดเมื่อกี้เนี่ย
กรอบมาก
ฮะกรอบมากกรอบก๊อบเลยนะโอเคนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามแคปแค่ด้วยกันแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยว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 
ฮะอะไร
ช่องใหม่ด้วยสิครับช่องช่างกด ดี ไอ วาย นะผมก็
เดี๋ยวอันนี้ช่องใครเนี่ย
ช่องผมทั้งคู่อ่ะ
ช่องพี่นุ้ย
อ่า
โอเคอ่ะ
แล้วก็ยังไงนะผมก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามนะผมในช่อง NNKChannel นะครับผมก็สำหรับคลิปสนุกๆแบบนี้นะผมสำหรับคลิปนี้เราสองคนสามคนสี่คนห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปสนุกนี่มึงสนุกคนเดียวหรือเปล่า
สั่งได้ เราขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับผมไปเลิก